สวัสดีค่ะ มาพ้อกับยายกินอีกแล้วเด้อค่ะ เด้อ มาถ่ายอ่า ข้าวให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะข้าวที่เฮาสีของปีนี้เนาะค่ะเนาะว่าได้หลายปานใดนะพี่น้องค่ะนี่พ่อกับแม่เฮ็ดสองคนเด้อค่ะเด้อลูกเต้าบ่ได้เฮ็ดนำเด้อค่ะเด้อผู้เฒ่าเฮ็ดนาพี่น้องค่ะเนาะสองคนเด้อพี่น้องค่ะ ได้ข้าวหลายปานใดเนาะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งนำกันค่ะเนาะ นี่ตากแดดพี่น้องค่ะสองสามแดดพุ่นละพอว่าเนาะค่ะเนาะ
เอาขึ้นเอาลง
ข้าวเหลืองพ่อแก้วแล้วเด้อค่ะเด้อ รถเกี่ยวข้าวกำลังเกี่ยวอยู่ค่ะพี่น้องข้าวเหลืองเบิดแล้วค่ะ
น่าเป็น
ข้าวก็เกี่ยวเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ พี่น้องค่ะเกี่ยวตั้งแต่สองสามมื้อแล้วล่ะค่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ล่ะค่ะ ก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะเนาะเพิ่นก็สิเอาไปตากพี่น้องค่ะเพิ่นเอารถเกี่ยว นี่พี่น้องบัดนี้ก็สิปรับปรุงนาใหม่เนาะค่ะเนาะ หลังจากสีข้าวเรียบร้อยแล้วก็เอามาตากเด้อค่ะเด้อ
อืมอืมนะ
อ่าตากแล้วก็สิกลับ อ่าย่างกลับไปก็มาตากจักรอบพ่อ จักจักแดด
คือพอเที่ยวสามสามมือพุ่นละสามแดดนะสาม
ตากสามมือเด้อค่ะเด้อ
สามมือละไป
เออ แดดดีเลยค่ะเด้อ
อืมก็แดดดีอยู่ดอก
ที่ไปเกี่ยวมาเรียบร้อยแล้วนะ
ก็ก็ที่นั่นนี่เพราะว่าเขาพอมันหนา
รถเกี่ยว เออ
มันได้ตากหนาเขามันได้มันไม่เป็นเขาหน่อยๆมันเขาไหลมันหนา
เออ มันเขามันหนาเพิ่นก็เลยตากสามมือ
มันบ่มีบางที่เอาไว้หลายหม่องตาก
เออ
ก็เลยสิหลายมือนะ
นี่แหละค่ะ เออ ประมาณนี้แหละค่ะ
นั่นนะ
อ่ะ
หลายเถื่อบิดหนึ่งมาเพิ่นหน่อย
หลายเด้อพอก็หลายติ
เออ หน่อยไหนหลายคนหลายใจ
เออ นี่แหละ นี่
คันว่าตากมันไม่ต้องตากเลยได้ตากหนา
อืม
คันตากดังก็บ่โดนแล้วแล้ว
เออ อืม
นี่เขามันตากหนาบนเหลืองหนาเพราะว่าถึงเหลือง
อืม เออ
คุณน่ะ
นี่แหละ ฮะ ตากสามแดด สามแดดสี่แดดพุ่นละค่ะ
เที่ยวสามแดดสี่แดดเหรอลูก
สี่แดด สามแดด สี่แดดพุ่นละค่ะ
อืมไป อืมไปคุณละ
อืม อืม
ตั้งแต่มันยัง
ย่างได้บ่เนี่ยพ่อย่างได้บ่เนี่ย
ฮะยางได้ยางได้แบกยางไปรถไปทั่วรถ เรียกยางไม่ได้ยางไปรถ เอ้ยยางมาทั่วรถผู้มองรถ
นี่นี่นี่หลายเติบเด้อพี่น้องค่ะ เออ ได้ย่างให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
พูดอ้อมพูดแม่นเบิดต้น
อันนี้พอตาก อันนี้พอ เออ ส่วนเอ่อ ส่วนแม่ก็นั่งเซามีโฮมเซาโฮมเซามีแฮงเพิ่นก็ตากเบิดมื้อเบิดค่ำนี่แหละค่ะ
อืมนะ
พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาแบบนี้นี่แหละค่ะเนาะ เออ นี่ละ
อืมอ้อม
เอออ้อมมาพี่ นี่นี่นี่ตากให้เบิ่ง ข้าวที่ไปสีมาเพิ่นเอารถ รถเกี่ยวน่ะรถเกี่ยวบ่แม่นคนเกี่ยวน่ะนะเห็นบ่ ตั้งแต่พี่มาเลย ฮ้อนเด้นี่ เออ มื้อเกี่ยวเขาบ่ได้ไปถ่ายเบิ่งดอก ไปอยู่แต่ว่าได้ถ่ายนะลืมเอาโทรศัพท์ไป
มือเกี่ยวมือเกี่ยวมือไปท้ายเด็ดมือรถเกี่ยวน่ะ
ข่อยลืมโทรศัพท์ไปข่อยไปอยู่ข่อยอั่น ลืมเอาโทรศัพท์ไปแล้วเข้าบ้าน
มือรถ
นี่นี่เห็นบ่นี่ นี่จังซี่ล่ะ หลายเติบเด้อเนาะแม่เนาะเอาหนาเติบตัวละแม่
โอ้บ่หนานี่ของมันหนานิดน่ะมัน
ปาดหนาเลยนี่ เอาเขาอีพอก็ได้เฮ็ดได้ข้าวหลายแท้
มันมีบนที่ตากไม่ ที่เขามีมันตากหลายนะ
ปีนี้เจ้าก็เฮ็ดได้ข้าวหลายแท้
ได้หลายเดี๋ยวเขา
อีที อันนี้ผายแยงตากเด้อพี่น้องขาว่ามันล้านปูน นี่เห็นบ่น่ะแม่น่ะ
หลายหรือว่าหลาย
ไอ้ข้าวพุ่นน่ะพุ่นเห็นบ่พุ่นน่ะ
ข้าวหลายเด้อพี่น้องขาหนาเด้นี่เห็นบ่น่ะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
บ่แม่นบางๆเด้อเห็นบ่แม่กวดให้เบิ่งอยู่น่ะเห็นบ่น่ะ
อืมพุ่นน่ะมันทั้งได้แห้งมันพุ่นน่ะ
เห็นบ่น่ะ เออพุ่นน่ะ ข้าวปีนี้ได้หมากดีบ่พ่อ
หมากนี้หมากนี้คักได้ละ
เออ
คือว่าพอฉีดยารักษาหญ้าได้
อ๋อพอเพิ่นรักษาหญ้าได้มันก็เข้าเป็นหมากเป็นเม็ด
นี่นั่นละ
ถ้าถ้าหญ้ามันหลายมันก็บ่ได้เนาะ
อือ
หลายมันได้เขา
เออ
เฮ้ยบ่ได้ดิเลย
อันนี้พ่อเฮ็ดกับแม่สองคนเด้อพี่น้อง สองเฒ่าเฮ็ดได้เนี่ยบ่แม่นลูกบ่ได้เฮ็ดซอยเด้อบอกให้เด้อ
โอ้ยคนเฮ็ดใส่ดอก
มีพ่อกับแม่สองคนได้เฒ่าขนาดนี้นี่นี่เบิ่งซะละหลายบ่นั่นเฒ่าสองเฒ่าเฮ็ดได้นี่
เอ้
ลูกบ่ได้เฮ็ดจักคนเด้อบอกให้เด้อ
เอ้นั่นละ
อืม
พอไงตาไว้เขามาเฮ็ดเอาควายตาคนดูโพด
อ่ะอ่ะ เออพอ
พอไงตาน่ะคนดู
เออ
เฮ็ดเอาเองเลย
เออเอาเบิ่งกล้องเตี้ยบอกมันเตี้ยล่ะพ่อบอก เอฟ ซี เจ้าเตี้ย
<laughs> นั่นละ
เออเฮ็ดผู้เดียวสองเฒ่า
เฮ็ดผู้เดียวสองเท่านั่นล่ะบ่ได้พอยตาเราบ่อยากจ้างคนเนาะเราเฮ็ดผู้เดียวเนาะคนอยู่คนเฮ็ดหน้าเวียกอยู่ซื่อบ่เป็นนะเข้าใจตัว
เออ เออ นี่ล่ะพี่น้องนี่ล่ะผู้เฒ่าเฮ็ด
<laughs> แค่นั้นละนี่ละพอไงตานี่ละน่ะ
ผู้ เออ
ซี่แล้ว
เออ
เทิงน้ำตาออกเทิงหยังมันเป็นหยังนี่น่ะ มันแบบว่า
เออ
ผู้เฒ่าสายตาบ่ดีน่ะคันถึกแดดแน่มันกัน
เออ เออ ผู้เฒ่าสายตาบ่ดีถืกแดดแน่มันก็เหลี่ยมตา
เออนั่นละ มันเหลี่ยมตา
เออก็เฮ็ดเอาเอาเฒ่าได้เฮ็ดหลายได้เฮ็ดได้ได้เฮ็ดหลายก็ผู้บ่าวผู้สาวเฮ็ดข้าวเอาคิดเบิ่งก็แค่นั้นแหละ
บ่ เออ เออพูดแล้วเนาะ
เออเราก็เลยภูมิใจเรานั่นล่ะพี่น้อง
เออนั่นละแม่นละ
อืมว่าเฒ่าขนาดนี้กูเฮ็ดได้ผู้เดียวได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง
เออคือเฮ็ดได้วะกว่าไปเห็นตัว
เออก็เลยก็เลยตามใจเราเราสิเกี่ยวมื้อใดกู้มื้อใดคือเรื่องของเรานะเพราะเราเป็นคนเฮ็ด
เออนั่นน่ะนั่นละ
ลูกเต้าบ่ได้เกี่ยวเพราะเขาบ่ได้เฮ็ด เออ เฮ็ดเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเด้เนี่ยพี่น้องค่ะลูกมันก็หลายคนอยู่
เออหลายอยู่ดอก
แต่ว่าเพิ่นน่ะเพิ่นบ่ใช้ลูกเฮ็ดเอาเอง
เออ บ่ใช่มันง่ายดอกแล้วแต่เขาสิมาเฮ็ด
เออ บ่ใส่มักยายนอกจากว่าลูกสิรู้ใจว่าไปแล่นเฮ็ดซอยก็แค่นั้นเอง เออประมาณนี้แหละค่ะเนาะให้พวกเจ้าเบิ่งว่าเขาสองเฒ่าเฮ็ดได้หลายพะเยตากับแม่เยแต่เด้อพี่น้อง เออเด้อค่ะเด้อ ตากข้าวแห้งเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็สิเก็บใส่ในเล้าพี่น้องเนาะให้เป็นกองเป็นกองเฮ็ดง่ายๆจังซี่เนาะค่ะเนาะ เออเป็นกองจุ่มๆเป็นจุ่มไว้นี่แหละค่ะ เออ พอมันก็เมื่อยแล้วแหละเฮ็ดแต่เช้าเด้นี่ อ่ะนี่แหละค่ะ เฮ็ดเป็นถุงกระสอบจังซี่ล่ะจะได้แบกง่ายๆเนาะพ่อเนาะ
เอออาศัยแบกง่ายๆ
บ่ต้องใหญ่ปานใดอาศัยแบกง่ายๆเออนี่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 เสี่ยเสี่ยเอ็มเด้อเนี่ยเสี่ยเอ็ม
เอาขึ้นเล่ามันก็ขึ้นง่าย ขึ้นผาขึ้นโลกเนาะ อืม
เออเสี่ยเสี่ยเอ็มอืม เสี่ยเสี่ยรับเหมาเสี่ยรับเหมา รับเหมางาน เออ อันนี้พ่อเนี่ยพ่อเมื่อยพ่อนั่งพัก เออ นี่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 
เออ
อ้าวนี่ละ เฮ็ดแต่เช้ามันบ่พ่อ
ถือแดด เออเฮ็ดแตาเช้าแหละพ่อกับแม่มึงอ่ะ
เออพ่อกับแม่แต่เช้า
พากันแก้นะแก้มันแก้ให้ใส่แดดบ่มันแก้ใส่แดดดอก
เออ เออ
แก้ใส่ บด
เออแกที่ห้อม
มันบ่แดดจักเทียมีแต่บด
เออ
คึมคึม
เออ เออ
พอสั่งหลายพอเลยมาต้มรัดมันจะสั่งหลายนะ
เออ มาตุ้มไว้ตุ้มรัด เมื่อเช้ามันเป็นสีเป็นบดๆเนาะ
เอ อ
อืม
ข้าวก็ว่าฝนที่ตกมื้อนี้
เออ เออก็เลยกลัว
ย่านเขาเปียกบัดเนี่ย
ย่านเขาเปียกก็เลยตุ้มไว้แล้วยังเออ
ตุ้มไว้เนี่ยที่ตุ้มไว้บัดนี้
เออ
พอดี พองี้ตาไว้ตุ้มไว้แล้วลูกสาวมาเขาเลยขาก่อขึ้นพร้อมเลยว่าต้องรอมื้อมื้อนี้
เออ เออ ก่อขึ้นอีกเออ บ่ต้องรอมันมานี่เฮ็ดเลยไงพ่อเออเออ
จำเป็นเลยบ่ได้ร้อนละ
บ่ได้รอละบ่ได้เฮ็ดไปเลย นี่ล่ะค่ะพี่น้องอ่านี่ก็นี่ละ อันนี้ก็ลูกหลานเบิดละพี่น้องค่ะ ลูกหลานเบิดเบิดนี่ละ เออเห็นว่าน่ะเสี่ยเอ็มกับแบก อ้าวจัดการ อันนี้ก็หลาน เออ มานี่ล่ะค่ะเออเป็นหลายกองอยู่เนาะ อันนี้กองนี่ใกล้แล้วแล้วกองนี่ก็แล้วเออ
คุณแล้วพูดอะไรนะ ทางเล่ากับแม่นเบิดแล้วคุณ
อันนี้ก็ลูกหลานเบิดนั่นละพี่น้อง เอออ่ะพูดนะ
พอสิมาให้เขาละ
เออบ่ต้องเฮ็ดสอบใหญ่ซ้ำนี่แม่นบ่พอมันจะแบกง่าย
เอาสอบใช้สอบละสามถัง
เออสอบละสามถัง
มันจึงกำหนดถือ
มันจะกำหนดถือสอบละสามถัง
เนี่ยสามถังแค่
อ่าหลายกองอยู่พุ่นทั้งแม่ท่านแม่ทั้งที่
สามสิบสามสอบมันก็ตันหนึ่ง
เออเอียงเอียงก็พอจะสอบว่าตันหนึ่งอ่ะ
สามสิบกระสอบตันหนึ่ง
อ๋อสามสิบกระสอบตันหนึ่งพี่น้อง บรรยากาศง่ายอันนี้ท่านแม่นี่ เออนี่ของท่านแม่เนี่ยแล้วก็กวดกวดไว้ทาเขาเขาก็ใส่กระสอบให้น่ะนะ เออนี่ท่านแม่เนี่ยเห็นว่าเนี่ย เออ เฮ็ดแต่เช้านี่สี่มื้อแล้วแม่ตาเขาเนี่ย
อืม
สี่วันแล้วพี่น้อง
เด้อ
เออ
งอกสิล่ะผู้เฒ่า
เห็นว่าเต่าท่านี่ละแบบนี้ละ จะจังถือใจนะ วัยรุ่นเนี่ยบ่ถือใจหรอกมันเหียมันซามันไส้ เอออันนี้ก็อีกกองนึงนี่นะพี่น้องอืม
หลายโพดเขายังมาแต่ไส
กอง กองนี่เออข่าวหลายหลายจะมาแตะใส่เมียว่าเพิ่นบ่เนี่ย
เออ
กวบกองใส่เพียงเข่าเหรอนั่นเนี่ยเนาะ
เออ
อืม
จัก มันอยากได้หลายดอกมันแห่งได้หลายเขาอะ <laughs> มันมาแต่ไสบุ
ยามมันนี้มันก็มีหลาย อ่ะเออ เออ เออ
แล้วผู้เฒ่าเฮ็ดใส่ผู้เฒ่าซื่อๆหรอก
เออเฮ็ดใส่ผู้เฒ่าไงผู้เฒ่าเฮ็ดเฮ็ดเข่าบัดนี้เทวดาก็เลยให้มาได้หลายเนาะแม่เนาะ เออ <laughs> เออพูนพี่น้องขาบ่น่ะ
อืม
เฮ็ดซอยกันอยู่มันหลายกองเลยนะพี่น้องพุ่นน่ะ มึงได้นับได้จักกองหนึ่งกอง สองกอง สามสิบกระสอบตันหนึ่งพี่น้องขาเนาะถ้าหกสิบสอบก็สองตันเก้าสิบสอบ กับทั้งสารพี่น้องขาไล่ง่ายสามสิบสอบตันหนึ่งนี่อีกกองหนึ่ง นี่กองนี่ก็คือบ่ง่ายกองละตันเหรอเบิ่งทรงนี่นะ ก็ประมาณกองละตัน
กองคนกองไง
เออนี่ก็ดีกองหนึ่ง เอออีกครั้งเราอีกสองกองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดกอง เออกองเนี่ยบ้านในตุ้มเขานี่พี่น้อง ตะกี้ตากันนะ นี่บ้านในตุ้มเขาเห็นมั้ยเนี่ย นี่กองนี่ อีกเนี่ยบ้านในตุ้มเขาเนี่ย แปดเก้าสิบสิบกอง
ใช้สามถังนะลูก
นี่ นี่สอบละสามถัง
สามถัง
มันสิพองไงมันสิหัวเป็นตัน
อย่าเกินเด้อสามถังสามถังเลย
สามสิบสอบตันหนึ่งเอาเอาเอาใช้สามถัง
สามถังพอเด้ออย่าลืม
สามถังพ่อ อย่าเกินนะพ่อพ่อมัด
เอาสามถังสามถังแล้วมันค่อยมัดได้
เอาสามถังสามถังตามพ่อบอกอย่าลืม
มันมันมัดไม่ได้มันมัดยาก
เออมันมัดบ่ได้งั้นมัดยากมัดยากยากคนมัดเออ
ว่าไอ้ไอ้สงสารคนแบกเนี่ย
เออ
อืม
เออ นี่เสี่ยเอ็มเป็นคนคุมงาน เสี่ยเอ็มคุมงานเด้อเสี่ยเอ็ม เออเฮ็ดงานกับพ่อโดนไงเสี่ยเอ็มได้รู้ใจพ่อ นี่อีกกองหนึ่งพี่น้องขาเนาะอีกสองกองสองกองนี่นี่ เออ มันนั่นแหละ เมื่อแนวเขาเข้าว่าฝนติดตกไงก็เลยมันแล้วโลด
เขาไปขายเขาก็มีกำหนดรู้จัก
เออ อืม
สามสิบสาม
เออ
สามสิบสามสอบกับตันหนึ่ง
เออสามสิบสามสอบตันหนึ่ง
แมน
ตันหนึ่งเป๊ะ
อืม
กว่าแน่แบบนี้
เออ นี่ละ
เอาไปฝากดู
เออ เออ
เขาแก้กับตัวไม่ได้เขา
เอาไปฝากไว้
เออ
แก้ก็
เอาไปฝากไว้ดู
ถ้าแก้กับตัวเฮาบ่ได้
สวงได้ว่ามันขาดตันไปแล้วเขาตันหนึ่งเนาะเขาวางที่เขาเขาเขาเถียงเขาได้หรอ
เออ อืม อืม เออ เออ หนึ่ง สอง สาม
กำหนดมาแล้ว
เขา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 ก็เก่งๆเขาเห็นเหรอ
สี่ห้าหก
เออเขาเก่งเขาอยู่ด้วย
เจ็ดแปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสาม
ไม่ตั้งตั้งใหม่ข่อยมันอ่อนบ่
สิบสามกองพี่น้องคะประมาณสิบสามตันพุ่นละเนาะ
เอ้ยมันมันมันแข็งบ่
อืม นี่แหละค่ะ
มันเป็นไหนเพิ่นว่าเด้
อืม อืม
เขาก็บ่กล้าเถียงเขาเด้
เออ
ผู้ขายก็ได้
แล้วก็อีกนะ อีกเหลือเหลือแล้วอีก เอ่อเขาปลูกว่าที่ที่มาตากเนาะ
รู้เนาะ เขาก็กล้าเถียงเขานะ
เออ เออ
เขาบ่กล้าเดาเนาะเขา
วันนี้แหละค่ะ
อืมขั้นเดามันติด
บ่ได้เห็นเขาก็บ่กล้าเถียงเด้
มันขั้นเดามันเถียงเขาบ่ขึ้น
เออ
เออ
อันนี้เถียงเขาขึ้นนี่น่ะ
เออ
โอ้เขาได้ เท่านี้ได้จังไหน
ไม่ได้เก็บเขาขึ้นเล่าเด้อค่ะเด้อ
อืม
ซอยกันยุ่งย่างยุ่งย่างก็แล้วเองเนาะค่ะเนาะหลายๆนั่น ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ใกล้เรียบร้อยแล้ว เบิดมือเบิดคำเลยเด้อค่ะเด้อ นี่แหละค่ะ
ฤกษ์งามยามดีเข้าขึ้นแล้ว
ฮะ เออเลิกงามงามดีบ่เอ็ม
ฮะ
โอเคเด้อค่ะเด้อ
ได้เวลา
ให้เวลาเนาะ เออ
นี่นั่นไฟมัน
เด็กฉลาดเขาเรียกเด็กฉลาด
อืมมี
เอาตัวรอด
มีปัญญาให้กินเนาะ
เออ อืม
ว่า
อย่าถามว่าวานะอย่างนั้นน่ะ รู้เบิด เออ
รู้ทุกอย่าง
เออ
อืมหนูรู้แล้ว
อืมหนูรู้แล้ว
หนูเห็นแล้ว
มาว่าเรียกขนมเลยลินเลย
เยี่ยมมาไปหยังกันน่ะเนาะเยี่ยมเนาะ ถามจังที่กันไปถามอีว่าเด้อ
คนคนเว้าดักมันบ่ทันมันก็บ่หยุดอยู่ว่า
เออ
เออต้องเว้าตอนมันดักมันได้
เออ เออ
มันก็หยุดเว้าไปคุยกับผู้อื่นบัด
อืม
ถามอีว่า
อ้าวพ่อ
อืม
เป็นไงพ่อดีใจว่าได้ข้าวหลายเนี่ย
อ่า โอ้ดีใจอยู่มีคนมาเฮ็ดซอยหลาย
เออ
คนคนเฮ็ดซอยกันยุ่มยำยุ่มยำยุ่มยำ
เออ
ก็เลยดีใจพอมีแต่มัดให้เขาอย่างเดียวเนี่ยมัดมัด
เออมัด มัดเนาะบ่เนาะนี่
มัดปากนี่ละ
มัดแบบนี้ล่ะพี่น้องนี่
เออนี่ละนี่ละมัดจังซี่ละ
พอมีหน้าที่มัดปากเขา
เออเออนั่นละ
ปีนี้คนมาซอยหลายคนนะคะ
อืมอืม
เออ กับแม่อยู่ทั้งพุ่น
อืม
เออ นี่เนาะพ่อเนาะ
เออนั่นละ
เออ
นั่น